你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆป .5 ทุกๆคนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในบทที่ 8 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูหน้าที่ 57 นะคะ บทที่ 8 第八课นะคะ妈妈去市场买东西แม่ไปตลาดซื้อของนะคะ ตรงนี้ไม่มีการสลับคำแปลกับหน้ากับหลังใดๆเลยนะคะ เรามาดูบทสนทนาช่องแรกนะคะป้าปะมาม่า去哪儿ป้าปะก็คือใครเอ่ยคะ พ่อนะคะมาม่า去哪儿มาม่าก็คือแม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมจดคำแปลนะคะ去ก็คือไปนะคะ哪儿ที่ไหนป้าปะมาม่า去哪儿ก็คือพ่อแม่ไปไหน แม่ไปที่ไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับลูกใช่ไหมคะ คุยกับคุณพ่อนะคะ โดยการถามถึงคุณแม่นะคะ เรามาดูคุณพ่อตอบนะคะ ในช่องที่2นะคะซูใส่ตัวเลขไว้ด้านหลังนะคะ คุณพ่อตอบว่ามาม่า去市场买东西ก็คือคุณแม่นะคะ ไปตลาดซื้อของซื้อสิ่งของนั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนคำแปลไว้ตัวเล็กๆก็ได้นะคะ ให้ตัวเองเข้าใจนะคะ ข้อบรรทัดที่3นะคะ ช่องสนทนาที่3 ลูกจึงถามกลับว่ามาม่า去买什么东西นะคะมาม่าก็คือแม่ใช่ไหมคะ去买什么东西去ก็คือไป买ก็คือซื้อนะคะ什么东西什么ก็คืออะไรใช่ไหมคะ东西ก็คือของหรือว่าสิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นรูปประโยคนี้ก็คือแม่ไปซื้ออะไร แม่ไปซื้อของอะไรนั่นเองนะคะ แปลโดยรวมนะ แม่ไปซื้อของอะไรหรอ ประมาณว่าคุยกับคุณพ่อนะคะ เป็นการสอบถามเนาะ คุณพ่อนะคะ ช่องที่4 คุณพ่อตอบว่า他去买水果他ในที่นี้แปลว่าเขานะคะ แต่เขาในที่นี้หมายถึงเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ他去买水果เขาไปซื้อผลไม้นะคะ ก็คือกำลังพูดถึงคุณแม่นะคะเหอ ตัวนี้นะคะ เหอแปลว่าและนะคะซูไช่สองตัวสุดท้ายก็คือผัก เพราะฉะนั้นช่องสนทนานี้ก็คือ เขาไปซื้อผลไม้และผัก ก็คือคุณแม่เนี่ยไปซื้อผลไม้แล้วก็ผักนั่นเองนะคะ ต่อมาลูกจึงถามกลับไปว่าช่องสนทนาที่ 5 นะคะ他要买什么菜他要买什么菜他ก็คือเขาก็คือแม่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เขาที่เป็นเขาผู้หญิงนะคะ หมายถึงบุคคลที่เป็นผู้หญิงย่าวแปลว่าจะหรือต้องการ ซื้อเขียนคำว่าจะนะคะ买什么菜买ก็คือ ซื้อ什么菜什么ก็คืออะไร什么菜ก็คือผักอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้他要买什么菜เขาจะซื้อผักอะไรนะคะ เขาจะซื้อผักอะไร สุดท้ายนะคะ สุดท้าย ตรงนี้ คุณพ่อจึงตอบกลับไปว่า他要买白菜他要买白菜ก็คือเขาจะซื้อผักกาดขาวนะคะ หรือว่าเขาต้องการซื้อผักกาดขาว เว้นวรรคนะคะ คงซินไช่ก็คือผักบุ้งนะคะ เหอก็คือและเหมือนเดิมเหมือนด้านบนช่องที่ 4 นะคะ และหวังกวาก็คือแตงกวา แตงกวานะคะเด็กๆเขียนคำแปลได้เลยนะคะ ช่องว่างหรือตัวเล็กๆนะคะ วงตัวไหนก็ได้ให้เป็นเข้าใจนะคะว่าประโยคสนทนานี้ต้องการสื่อสารว่าอะไรนะคะสำหรับหน้านี้ก็จะเป็นการพูดคุยสนทนาระหว่างพ่อกับลูกนะคะ เป็นการถามถึงบุคคลที่ 3 ก็คือคุณแม่นะคะว่าคุณแม่ไปไหน ไปตลาดซื้ออะไรซื้อผักอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะหน้าที่ 67 นะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยหนาหนาแปลว่าที่ไหนนะคะ ใช้ในการถามคำถาม แต่ว่าเราจะเคยเจอคำว่าหนาหลี่ตัวนี้ใช่ไหมคะหนาหลี่ก็แปลว่าที่ไหนได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น 2คำนี้มีความหมายเหมือนกันใช้ได้ทั้ง2แบบนะคะมาม่าชี่หนาคุณแม่ไปไหน คุณแม่ไปที่ไหนมาม่าชี่หนาหลี่คุณแม่ไปที่ไหน คุณแม่ไปไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถตัดคำว่าที่หรือว่าคำว่าไหนก็ได้ เอาเป็นว่าเราเข้าใจว่าคุณแม่ไปไหน คุณแม่ไปไหน คุณแม่ไปที่ไหนหรอแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะมาม่าชี่หนามาม่าชี่หนาหลี่นะคะหนาหลี่นะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 63 นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่เขากำหนดให้กันก่อนนะคะ ที่ E ข้อที่ 1 ตรงนี้เป็นการดูรูปแล้วแต่งประโยคนะคะตัวอย่างที่เขายกให้นะคะก็คือมาม่าเด็กๆเขียนคำแปลก่อนนะคะ จะได้สะดวกเวลาต้องการแต่งประโยคเนาะมาม่าแม่ชี่ไป 市场 ตลาด 买 ก็คืออะไรเอ่ย ซื้อนะคะ白菜ก็คือ ผักกาดขาว เหอ ก็คืออะไรคะ และ สุดท้ายเต้าหยาก็คืออะไรเอ่ย ถั่วงอก นะคะ เพราะในรูปภาพกำหนดเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็ถั่วงอก นะคะ ก็คือดูรูปแล้วแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อที่2เนี่ยจะเป็นรูปน่าจะเป็นคุณย่าใช่ไหมคะ แล้วก็ผักกะหล่ำปลีแล้วก็พริกนะคะ อันนี้ เหล่าซือใส่โครงสร้างประโยคมาให้เพื่อให้ง่ายต่อเด็กๆนะคะ 奶奶 ย่า 去市场ก็คือ ไปตลาด รูปแบบประโยคก็จะเหมือนเดิมนะคะ ใหม่ก็คือซื้อ ตรงนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆใส่คำศัพท์อะไรเอ่ย ผักกะหล่ำปลีนะคะ เหอ ตรงนี้ก็คือและ โครงสร้างจะคล้ายกับข้อ1เลย ผักอีกชนิดนึงนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย พริกนะคะ ล่าเจียว ตรงนี้ให้เด็กๆลอกลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าเติมคำศัพท์ลงไปเองนะคะ ตรงนี้ก็คือกะหล่ำปีหรือพริกอันไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ความหมายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าจากรูปภาพเนี่ยมีรูปพริกแล้วก็ผักกะหล่ำปลี นะคะ ต่อมารูปที่3เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะมี ข้าวโพดใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผักบุ้งนะคะ เราซื้อก็เลย สร้างนะคะ โครงสร้างมาให้ก่อนนะคะ เด็กๆไปเติมเองได้นะคะ อันนี้เราซื้อกำหนดให้เป็นเกอเกอก็คือพี่ชาย นะคะ ใครจะใช้ตี้ติน้องชายก็ได้เนาะ เพราะว่าจากรูปภาพก็ดูไม่ค่อยออกนะคะ เป็นเด็กผู้ชายเนาะ แต่ต้องเป็นผู้ชายนะ เกอเกอชี่ซื่อฉาง พี่ชายไป ตลาด ใหม่ซื้อ ส่วนช่องตรงนี้นะคะ เด็กๆเติมคำว่าอะไรคะ คงซินช่ายก็คือผักบุ้งนะคะ และ เหอนะคะ และยี่หมี่ก็คือข้าวโพดนั่นเองนะคะคือใส่โครงสร้างประโยคให้แล้วเหลือแค่ ลอกลงไปแล้วก็ใส่คำศัพท์นะคะ จะใช้คำว่าคงซินช่ายผักบุ้งขึ้นก่อน หรือว่ายี่หมี่ข้าวโพดขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ประโยคนี้เกอเกอชี่ซื่อฉางใหม่ คงซินช่ายเหอยี่หมี่นะคะ ก็คือพี่ชายไปตลาดซื้อ ผักบุ้งและข้าวโพด นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4ตรงนี้ เป็นเด็กผู้หญิง ตรงนี้ซื้ออะไรเอ่ย ซื้อแตงกวา ซื้อเห็ด แล้วก็แครอทใช่ไหมคะสำหรับข้อนี้นะคะเราซื้อกำหนดให้เป็น妹妹น้องสาวนะคะ ใครจะใช้พี่สาวก็ได้นะซื้อขอใช้妹妹น้องสาว去市场ก็คือไปตลาด ใหม่ซื้อ ใช่ไหมคะ แต่ว่าในรูปภาพจะมีทั้งเห็ด แตงกวา แล้วก็แครอทนะคะ จริงๆแล้วเราต้องเขียน 3 อย่างนะคะ แต่ว่าเราซื้ออนุโลมให้นะคะ ให้เราเขียนแค่ 2 อย่างก็ได้นะคะ เลือกมาว่า 2 อย่างนี้จะเอาเป็นแครอทเห็ดหรือว่าแตงกวานะคะ ไม่ต้องครบ 3 อย่างก็ได้เนาะ เดี๋ยวเผื่อว่าบรรทัดจะยาวเกินไปนะคะตัวนี้เหอเหมือนเดิมนะคะ โครงสร้างประโยคจะเหมือนกันหมดเลย ข้อ 1 ถึงข้อ 4 เพียงแค่เราดูรูปแล้วก็เพิ่มคำศัพท์ผักลงไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น妹妹去市场买蘑菇เห็ดนะคะเหอและหวงกวาแตงกวานะคะ แล้วแต่นะคะว่าเด็กๆจะเลือกคำศัพท์ผักชนิดไหนนะคะ ในรูปมีอยู่ 3 ให้เลือกมา 2 ก็ได้แล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เด็กๆเขียนคำแปลให้ด้วยนะ แล้วก็ส่งในสกูลไบได้เลยนะคะ ดูคำสั่งนะคะว่าสำหรับ บทที่ 8 นี้เราซื้อให้ส่งหน้าไหนบ้างนะคะ อ่านคำสั่งก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ你们再见，拜拜。